การศึกษาและก็วิจัยการใช้อำนาจแล้วก็การ
วันนี้วันที่ยี่สิบหกครับ ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ละเมิดสิทธิมนุษยชน
เรากำลังจะไปเที่ยวทะเล
ตอนนี้ศาลบังคับปิดตัวเนื่องจาก
หัวหินค่ะ
หัวหินครับ
ว่า ทำไมถึงปิดตัว
หลังจากที่เราไม่ได้ไปไหนกันนานมาก
เพราะเขากลัวเรื่องกฎหมาย
เพราะ
ความมั่นคง
น้องชี้ยังไม่เคย
บรรยากาศ
จีนซึ่ง
เห็นทะเลเลย
ได้ให้เห็นแล้วว่าใครที่แม้กระทั่ง
โควิด น้องชิ เคยเห็น
ไม่
คนนะครับ
ทะเลไหม
เคย
อันนี้ก็ฝากบอกไว้นะครับ
ไม่เคยเห็นครับวันนี้น้องชิจะเห็นทะเลเป็นครั้งแรกนะครับ
คนที่แบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปตะโกน
ไอรี่ล่ะ
ตอนนี้น้องเชีย
ว่า
ลิเคยเห็นแล้ว
อายุสี่ขวบ ไอรี่อายุเจ็ดขวบป๊าป๊าอายุ
เป็นอิฮ่องกงนี้เป็น
ห้าสิบเจ็ด
ต้องเป็นเอกราชเป็นเอกราชโดนจำคุกนะครับ
มาม่าอายุ
ยี่สิบกว่า
ขึ้นศาลแล้วโดนจำแล้วก็รอฟัง
อ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวผมจะพยายามเก็บภาพ footage ให้เยอะมากที่สุดนะครับ
ว่า จะ ลงโทษอะไรถ้าเกิดว่าที่โทษสูงสุดของอันนี้คือ
แล้วเรามาถ่ายดูกันตอนที่เราแก่แล้ว
เจ็ดปี เจ็ดปี
ติดตามแล้วนะครับผู้ร่วมทางเพิ่มมาอีกคนนึง
โตขึ้นเรา
โอ
นั่นคืออากงนั่นเองแอ
้
แต่
น
ไป
นี่ดูลิงสองตัวนี้สิครับ
ผม ไปยื่นหนังสือขอที่ศาลอุลา
ตอนนี้ถึงปั๊มเชลแล้วครับ
ฮัลโหล
ปั๊มเชลโคราช
ผม ศาลอุลาผมไม่อนุญาต
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เคยมีเรื่องเล่ากันมาว่า
ฮัลโหล ปั๊มเชลเหนื่อยไหมลูก
คือมันเป็นวันที่ทางฝั่งลาวก็จะหยุด
โอเค เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ เรามาถึงสมุทรสาครแล้วครับ แวะกินลอดช่องแถววัดเจด สวยไหมครับ บรรยากาศ มาถึงแล้ว ทุกคนกินข้าวเร็ว เอ้ยไม่ใช่กินข้าวกินของหวาน
น้องชิ
ที่ชอบไหมของอาลีอะไรครับ ลอดช่องอย่างเดียว
เออ เราชอบ
มันช่องกับเฉาก๊วย
ลอดช่องกระชับไว้เทลงไปเลยลูกแล้วคนๆเหมือนปลาปลานี่
แต่น้ำแข็งเยอะหน่อยจะได้ไม่หวานมาก
ใส่น้ำแข็งเยอะๆมัน
โอเค
ใส่น้อยไปมันจะ
ฮัลโหลทุกคน
ไม่อร่อย
มันจะหวานเกินไป
เจ๊ สนุกไหมลูก
สนุกครับ
แล้วเรากำลังจะ
อ้าหันหน้ามาอ้าหันหน้ามาหามา
เราจะไปเที่ยวไหนกัน
ยืนหลังโต๊ะ
เรื่องสระว่ายน้ำ
เที่ยวสระว่ายน้ำไม่ได้ไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
ได้
ไปทะเลอะไรลูก
กินอะไรคะไหนชี้ดิ
<laughs> ชี้ครับ ข้างหน้าเป็นทะเลลูก น้ำเยอะแยะเลย ชี้ดีใจไหมครับ
รถไฟ
ตื่นเต้นไหม
อ่ะ
ตื่นเต้นมากไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูทะเลด้วยกันนะ ไอรี่ดีใจไหมลูก ตื่นเต้นไหม มาเที่ยวหาดปึกเตียนกัน อ่ะเดินดิ
เลยอ่ะ
ไปเดินมาดูดิ นี่ เป็นไงบ้างลูก
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุกมาก
โอ้เจ๋วไปเลย อันนี้เขาเรียกอะไร
ทะเลมั้ง อ๋อนั่นบานาน่าโบ๊ท
ตาไม่เคยขึ้น แล้วตาก็ไม่กล้าขึ้น
ไอ้ก็ไม่กล้าขึ้นไปขึ้นตรงทะเล
เอ
ป้าไปดูรูปปั้นกันไหม
อ รูปปั้นอะไรครับ
ดูรูปปั้นที่อยู่แถวๆเนี้ย
ยกไว้ยกสูงไว้
ไปดูกัน อี
ไอรี่มาครั้งที่สองแล้ว รู้ไหมว่าครั้งแรกมาตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
สาม สาม สองขวบ สามขวบ สอง สองขวบ สามขวบประมาณนี้แหละ
โอ้โห นี่คือรูปปั้นก่อนมัน
อันนี้ก็คือรูปปั้นกุ้ง
กุ้งอะไรก็ไม่รู้สีน้ำตาลน้ำตาล
รูปปั้นปูแล้วก็รูปปั้นหมาด้วย
เออหมามันไม่ใช่รูปปั้นปลา
อ๋อ โอเค
รูปปั้นรูปปั้นปลาโลมา
มีรูปปลาฉลามไม่ใช่เหรอ เอาปลาโลมา
โลมา โอ้ยอะไรของปลา
อืม
เนี่ยตรงนั้นก็มีชิตามาเข้ากล้องหน่อย
อืม
ชี้เข้ากล้องกันหน่อยสิ อุ้ย มีบานาน่าโบ๊ทด้วย
เรามาชะอำกันครั้งสามเรามาชะอำกันสามครั้งแล้ว
ใช่
ครั้งแรกมายังไม่แต่งงาน ครั้งที่สองมามีลูกสามขวบ ครั้งนี้มามีลูกสองคน ครั้งต่อไปมา
ถ่ายลี่ด้วยถ่ายลี่ด้วย
ลูกก็สามคน
ลูกสามคนนะ ถ้ามาคราวหน้ามีลูกสามคนเราแย่เลย
<laughs> เคลียร์กว่านี้อีก
ไป
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ดีนะครับ อากาศไม่ร้อนมาก
กับโรงแรมไปดูโรงแรมกัน
กลับโรงแรมไปดูโรงแรมกันปะ เอออาลีบอกว่าเดี๋ยวมันจะมืด รถจอดอยู่ฝั่งนี้ครับ ไปไปโรงแรมกันดีกว่าครับ
ใช่เราอยู่ฝั่ง
ทุกคนอยากจะไปโรงแรมแล้ว ส่วนป้าป๊าก็หิวแล้วครับ Good morning ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ หัวหินนะครับอยู่ชะอำนี่แหละผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับ โรงแรมที่เราพักนะครับ สวยไหมครับ บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโดยรวม นี่คืออะไรครับ เล่นหมากรุก <laughs> งั้นเราต้องเล่นหมากฮอตกัน มื้อเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวมากินข้าวร้าน โกหมาก ถึงแล้วครับ ร้านโกหมาก ร้านอาหาร
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อ
หัวหิน
แต่ทุกคนเอาแต่ดูมือถือ
ผมรู้ว่าโกมักแปลว่าอะไรรู้ไหม
แปลว่าอะไรครับ
คนคนไหหลำ
อ๋อ
อมัดอมัดทำไมเชื่อถามว่าคนไหหลำรับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่จิ๋วอีกอันหนึ่งคนไหหลำอีกอันหนึ่ง
อืม อืม
แต่จิ๋วแผงอ่างอะไรอย่างนี้ใช้พวกนี้อันนี้ก็ไหหลำ
อืม มาแล้ว โอ้ อันนี้อะไรของส่วน
เอาตัวสามจานทอดเด็กขอบคุณค่ะข้าวสามจานค่ะ
ที่หมูน้ำปลาได้ไหมครับ ที่หมูน้ำปลามีไหมโอ้ที่หมูน้ำปลา
เฮ้ย
เป็นไงครับอร่อยไหมครับดูสิครับหมดราบคาบเลย
จริงเหรอกินมากเลยเหรอ
อร่อยไหมครับชี้อร่อยโอ้ยวันนี้ชี้กินหรือว่าปลากิน
เราใช้อันนี้จ่ายปะ
เมื่อกี้ป้าหันหันมาหมดทุกทีเลยนะ
ใครเที่ยวด้วยกัน
วันนี้ชี้กินข้าวอร่อยมากเลยนะครับ
เหรอ
โอ้โหเลงเยอะใช่ไหม
มันไม่หวานเหรอ
มีเลงเยอะมากเลยวันนี้ โอเค
เหรอเหรอโอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวเราไปกินร้านช็อกโกแลตต่อใช่ไหมครับอ่าโอเคครับกินได้หมดนะครับนี่น้ำมะนาวอร่อยไหมลูก น้ำมะนาวของชี้อร่อยไหมเนี่ย อร่อยชี้ชอบเหรอ ป้าว่ามันน้ำจะไปเลยอ่ะ <laughs> โอเค มาเรามากินพาลูกพาลูกมากินไอติมต่อ ที่ ร้าน Chocolate Factory ครับ คุยกับใครอ่ะ ไป ดูร้านเป็นเหงาๆหน่อยนึงนะครับเพราะช่วงนี้มันมีโควิด
แล้วนี่ไงเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ใช่ไหม หรือถ้าเป็นช็อกโกแลตอ่ะ เจ๊จะเอาแบบ ไม่มี มันมีแค่นี้ถ้างั้นก็แชร์กันไง เอามาแลกกันคนละแบบ
Good morning วันนี้วันที่สองวันที่สองนะครับเดี๋ยวมากินข้าวกัน นี่ระเบียบ ระเบียบการต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใส่ถุงมือด้วย
กลางนิ้วค่ะ
โอเค
อย่าไปไหนพวก
เป็นไงวันนี้เจอปูไหมครับ เด็กๆป๊าป๊าถามว่าวันนี้เจอปูไหมครับ
เจอค่ะอ้าว
ตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่ไง <laughs> นั่นแหละ
ลูกปูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมันก็ตัวเล็กออกไปเล็กอยู่ ตัวนี้ยังหารูลงไม่ได้ ตัวนี้ยังหารูลงไม่ได้ ได้อีกตัวนึงนะ
หัวหินก็คือหัวหิน ส่วนใหญ่มีแต่ครอบครัวมาเที่ยวกัน
เอาปูมาปล่อย
ไหนป๊าป๊าดูซิมาให้กล้องดูหน่อยสิไอริจับปูอะไรได้ลูก
ปูเสฉวน
ทำไมตัวมันเล็กจัง
<laughs>
เอาไปปล่อยลงทะเลคืนลูก เขาอยู่ทะเลก็ต้องให้เขาอยู่ทะเลต่อไป เราเอากลับบ้านไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินทรายก็ห้ามเอากลับ เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้น
แต่อันนี้อยู่ในน้ำ
อ่ะโอเคตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับ เรากำลังจะกลับขอนแก่นแล้วครับ เรามาเที่ยว
สิบโมง
ตอนนี้สิบโมงแล้ววันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า ใช่ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด เดือน
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี
สองพันห้าร้อยหกสี่เรามาอยู่หัวหินสองวันนะครับ
่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทริปหน้ากันแล้วค่อยว่ากันใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
สาม บ๊ายบายน้องชี้โผล่มาหน่อย
บ๊ายบายแล้วชี้
น้องชี้
บ๊ายบาย
ฮัลโหลหน่อยฮัลโหลกล้องหน่อย
ฮัลโหลกล้องหน่อยสิลูก ออกมาหรือยัง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอาชิสักวันหนึ่งอาชิจะถามว่าอาชิมาอยู่ไหน
แล้วชี้ล่ะอ่ะ
โอเคบ๊ายบายลูก
โอเค
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอากงบ๊ายบายอากงบ๊ายบายเดี๋ยวจะลง YouTube